เออสวัสดีครับ พบกับผมจิ๊บอีกครั้ง ผมจิ๊บคนเดิมแหละ <laughs> วันนี้ วันนี้จะมาในบรรยากาศที่ เอ่อเรียกได้ว่าฝนตกแบบปรอยๆนะ ก็ปลอยแบบเปียกเลยอ่ะ พอดีมีธุระเลยต้องออกมา ในวันที่ฝนตกแบบนี้ ก็นี่แหละฮะ ชีวิตประจำวันผม ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปแนวขับรถจริงๆ ไม่ใช่ อะไรมากมายครับ งานผมยุ่งด้วย แล้วก็อีกอย่างคือกล้อง GoPro ตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มัน เป็นของสายป่านเขาแล้ว ผมต้องไปรอยืมเขามาเอามาใช้ไง ก็เลยแบบว่า ปกติแล้ว ผมก็ไม่ไม่ได้มีไม่มีกล้องที่จะใช้ในการบันทึกเลยไม่ได้เอามาสะดวกในการถ่ายตลอดว่าแต่รถมันปิด ปิดขั้นไปไม่ได้เลยนะ ไปทางไหนได้บ้างวะเนี่ย ถ้ามันติดเอียดนี้ เอ้ย ปิดอย่างนี้ก็มุดไม่ได้นะสิ ลองตามเข้าไปก่อนไหม โอ้ยทางนี้ก็แย่พอกัน ทัศนวิสัยในการมอง ไม่ค่อยโอเคเลย เพราะว่าฝนแบบเนี้ยเม็ดเล็กๆแบบเนี้ย มันมักจะมากับฝุ่น ฝุ่นแบบ ละอองฝุ่นจากแบบ ไอ้น้ำหรือบนอากาศอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันจะมาเกาะ ทำให้ ชิวหมวกกันน็อกอ่ะมันเป็นฝ้า มันไม่ใช่เป็นฝ้า มันหมองเลยล่ะ มันเหมือนมีอะไรบังไว้ อืมเช็ดสักหน่อยนึง มองไม่ค่อยจะเห็น เออแย่เลย แล้วก็รถเนี่ยไม่ต่อคิวกันเข้าดีๆนะ ไอ้คันจะเข้าก็เข้า ไอ้คันจะออกก็ออก เฮ้ย แล้วผมต้องไปทางสะพาน รถจะติดหนักไหมเนี่ย โอ้ เออ นี่ฮะ เทคนิคการมุด ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาแบบนี้ก็สอนเทคนิคการมุดเลยแล้วกัน ระยะแฮนด์นะ ระยะแฮนด์ ระยะปลายมือเราเนี่ย ช่วงแขนเราเนี่ย ถ้ามันไม่ติด คิดว่าพ้นมันก็พ้น แค่นี้ฮะ คิดว่าพ้นมันก็พ้น ถ้าไม่พ้นมันก็ไม่พ้น ในกรณีที่กระจกคันหน้ามันตรงกันอย่างเงี้ย มันจะมุดยาก แต่ถ้ามันสลับฟันปลาอย่างงี้ปุ๊บ เราจะเบียดมาทางนี้ มันก็เบียดไปอีกทางนึง แล้วก็เบียดมาอีกทางนึง มันจะไปง่ายฮะ นี่คือเทคนิคการมุดในที่รถติดนะ แบบว่าแบบผมเอง สไตล์ผมเอง เนี่ย ถ้ามันสลับเยื้องๆกันอย่างเงี้ย มันมุดได้ ชึบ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  โอ้ย รถติด โอเคขอทางหน่อยนะครับ ไป แต่มองมองมองยากจริง ใส่หมวกกันน็อกแล้วปิด ชิวแล้วฝนตกแบบนี้ด้วย แบบมองยากมาก ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็พกเสื้อกันฝนด้วยนะพอดีผมออกมาใกล้ๆผมก็เลยไม่ได้แล้วนี่ผมเปลี่ยนมาใส่ขาสั้นมาแล้วนะ ใส่ขาสั้นรองเท้าแตะมาเพราะว่ามันสภาพมันเป็นอย่างเงี้ย โอเค โอ้ เชื่อไหมฮะที่ติดติดกันเนี่ยคือรถวนขึ้นสะพานกันนะครับ แล้วรถฝั่งขวาก็จะมาเบียดขึ้นสะพานเหมือนกันเดี๋ยวค่อยดู มันเลยทำให้รถมันติดไปหมดเลยเนี่ย เอ้ยเนี่ยโอ้โห แล้วทางนี้ก็โล่ง เห็นไหม โล่ง แต่ผมต้องวนขึ้นสะพานไง เกิดอะไรขึ้นอุบัติเหตุนะเนี่ยอ๋อติดอุบัติเหตุด้วย โอเค ในวันที่ฝนตกลงที่หน้าต่าง ในตอนเช้า เฮ้ย ฝนแบบนี้นี่มันฝนน่ารำคาญจริงๆเลย ไม่รู้โกโปรมันจะมองเห็นไหมอ่ะไม่รู้มันมีน้ำมีอะไรบังหรือเปล่า ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาขับแบบขับลุยฝนไง แล้วก็ตอนขับฝนตกเงี้ยถนนมันจะลื่นกว่าปกติอะ ขับเว้นระยะห่าง ให้มากขึ้น เพราะว่า รถไม่มี เอ บี เอส แบบเนี้ย ถ้าล้อล็อกปุ๊บมันจะลากล้อแล้วมันจะไหลไปไกลเลยนะ อันตรายอันตราย บุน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  บุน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  หนาวเอาเรื่อง เลยไปเลย เอ๊ะแต่แปลกรถไม่ค่อยติดโอ้ Grab Food ขี่ อาร์ สิบห้า เหมือนกันเลย สวัสดีครับ <laughs> ไปต่อไปต่อ โอ้ยฝน หนักหน่วงมากเลย คือพอดีผมมีธุระนิดหน่อยมีมีเอาของ มีเอาของมาส่งเพื่อนนิดหน่อย ไม่ใช่ของมาส่งดิของมารับ ก็ไม่ได้สิ่งผิดกฎหมายแล้วเป็นแฟลชไดรฟ์ แฟลชไดรฟ์โง่ๆอันหนึ่ง เป็นแฟลชไดรฟ์ที่มีรูปมีงานมีอะไรพวกนี้มัน มานั่งแก้ เออ รถติดรถติด อยู่เส้นคลองสามเลยถ้าใครรู้จักคลองสามก็ไปทางนั้นเลย โอ้แต่ สภาพการจราจรแถวนี้ไม่ค่อยโอเคผมอาจจะตัดเป็นระยะระยะนะเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ารถมันติดมากเลยถ้าให้อัดยาวๆนี่มันจะนานเกินไป เผื่อท่านผู้ชมแบบอยากจะดูสาระ แต่แต่สาระไม่มีนะขับรถแบบนี้ <laughs> ขับชิวๆมากกว่า ทำความเร็วไม่ได้อ่ะเนี่ยต้องมุดเอา เพราะว่าเนี่ยฮะอย่างที่บอก รถติดมากแล้วข้างหน้ามันติดอะไรอ่ะ เข้าไปไม่ได้เหรอรถรถเบียดไปขึ้นสะพานเหรอ อืม ดูทรงต้องเรียกมาคนละครึ่งทางแล้ว เออ เอออีกอย่าง ความเท่ของรถคันนี้มันจะ ตอนฝนตกเนี่ยมันจะตอนจอดจะมีไอ้น้ำไอ้น้ำโผล่ขึ้นมา จะเป็นเอฟเฟกต์ควันนะอย่างอย่างสวยเลย ไอ้นะ <laughs> มันไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้น้ำมันคือน้ำที่ไปโดนเครื่องยนต์กับโดนท่อแล้วเป็นควันขึ้นใช่ไหมแต่โดยทั่วไปอ่ะ ควันมันขึ้นแล้วอ่ะมันก็ มันก็หายไปแต่พอดีพอรถคันนี้มีผ้าพันท่อใช่ไหม มันก็จะมีน้ำเยอะกว่าปกติแล้วควันก็จะขึ้นนานกว่าปกติ ก็นั่นแหละที่ผมบอกมันจะเป็นเอฟเฟกต์หมอก จริงๆไม่ใช่เอฟเฟกต์หมอกหรอกไม่ควันควันผ้าพันท่อไปเลยแหละ ไม่อยากจะคิดเลยบ้านอยู่แถวเนี้ยโอ้ย รถติด ยิ่งฝนตกด้วย เออ เออพูดถึงสำหรับทริปที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นป่าลงห้วยผิดแผนกันเล็กน้อย คือแผนตอนแรกฮะว่า จะไปล่องเรือที่เขาช่องลม เสร็จแล้วกลับมาก็จะแวะไปขึ้นเขาต่อน่าจะเป็นเขาใหญ่แล้วก็แวะไปคาเฟ่แวะไปอะไรพวกนี้ฮะ แต่ ด้วยจากสภาพที่ว่าหลังจากไปเขาช่องลมมาเนี่ยทุกคนอ่อนล้ามาก มันก็ควรจะอ่อนล้าอยู่ครับเพราะว่า บันไดที่ลงเขื่อนเนี่ยสามร้อยสามสิบขั้นเท่าที่เขาว่ามานะ แล้วก็บวกกับ ที่พอเข้าไปแล้วเอาเวลาในการ เดินชมธรรมชาติอ่ะมันค่อนข้างจำกัด ก็เลยกลายเป็นว่าจุดสุดท้ายที่ไปที่เป็นน้ำตกอะฮะมันต้องเดินเข้าไปแล้วเดินเข้าไปอ่ะมันทางค่อนข้างคดเคี้ยว ทรหดแล้วก็ลำบากมาก คือมันมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวเข้าไปก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบแล้วอะ มีเวลาจาก สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงอะ ตอนขากลับนี้แทบจะต้องจ้ำอ้าวออกมาแล้วแทบไม่มีเวลาถ่ายรูปอะไรเลย กว่าจะวิ่งกว่าจะออกมาได้ก็ออกมาสายสักสิบนาทีฮะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรพอออกมาเสร็จปุ๊บโอ้โหสภาพทุกคนนี่อิดโรยมากคือเหนื่อยเหนื่อยมาก พอเรือไปจอดปุ๊บต้องเดินขึ้นบันไดเขื่อนไปอีกสามร้อยสามสิบขั้นเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยนะ <laughs> เล่นเอา เล่นเอาท้อเหมือนกัน คือเข้าใจคำว่าขาหลอยขาหลอยแบบ คนเราขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงขาหลอย คือเป็นอย่างนั้นเลยฮะเหมือนขาแบบขาตายเลยไม่มีแรง เดินก็เดินแบบโอ้แทบจะลากแล้วพอสุดท้ายทุกคนไม่ไหวกันเนี่ยเอ่อ หัวหน้าขบวนนำทริปแบบสายป่านเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเปลี่ยนแผนนี่แหละงั้นเข้าน้ำตกที่เดิมมันน้ำตกลับแลพวกผมอะ พอเข้าไปปุ๊บก็ตอนนี้ทางเข้าผมจะบอกนะมันทรหดกว่าอันเก่าเยอะเลย เนื่องจากว่า เนื่องจากว่ายังไงดีอะ มัน มันทิ้งไว้นานแล้วไม่มีคนเข้าแล้วพายุ ฝนฟ้าคะนองช่วงนี้ มันทำให้พวกแบบว่าต้นมงต้นไม้ ล้มบังทางหมดเลย ก็เลยกลายเป็นว่า เข้าไปไม่ได้ โอ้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  พอเข้าไปไม่ได้แล้วเนี่ยก็เกิดปัญหา ที่ว่าเราต้องไปช่วยกันผลักไปช่วยกันเปิดทางก็ผลัดกันรถเข้าไป ก็ดีฮะพอเข้าไปก็รู้สึก private ดีรู้สึกเป็นส่วนตัวมากเพราะว่า แบบว่า มันไม่มีคนเข้าไปคือรถยนต์เข้าไปไม่ได้ไงมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ หลังจากนั้นฝนก็ตกไล่ฮะนั่งพักได้สักสองชั่วโมงฝนก็ตกไล่สองสามชั่วโมง ก็เลยหนีออกมาแถว แถวอะไรนะอ่างเก็บน้ำทรายทองออกมานั่งพัก แล้วแป๊บหนึ่งคือฝนตกไล่จริงๆนะหลังจากนั้นมันเงียบเลยหยุดเลยอ่ะ ขับเลยออกมานี่คือแดดเปรี้ยงเลย โอเคใกล้ถึงคลองสามแล้ว ขากลับมานี่จะซัดปี๊ดป๊าดเลยนะ <laughs> รถติดอย่างนี้ฝั่งตรงข้ามนี่โล่งจงเลยขอบอก คนเลิกงานนะกลับบ้าน เรียกว่า แล้วพอฝนตกนี่ก็เป็นอย่างนี้ต่อให้ฝนไม่ตกก็เป็นอย่างนี้เส้นนี้ ใส่กระจกไปเห็นมันไม่ได้ทำให้มุดยากนะก็คล้ายๆของเก่าอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่าจะมุดยากขนาดนั้น เพราะว่าในความเคยชินเนี่ยมุดมุดปุ๊บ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 ไปได้หมดนะ โอ้ เนี่ยถ้ารถมันประกบคู่กันแบบพอดีเลยนะแบบกระจกเยื้องกระจกแบบชนกันเลยอย่างเงี้ยมันจะ มันจะมุดยากนิดนึง ไม่ไม่นิดหรอกเอาจริงๆมุดไม่ได้แล้วล่ะแต่ถ้าเขาเยื้องสลับฟันปลากันขึ้นไปแล้วเรามุดง่าย อ่า สำหรับเรื่องเปลี่ยนกล้องมีมีคนถามผมเรื่องเปลี่ยนกล้องนะพี่ สอนเปลี่ยนกล้องหน่อยได้ไหม ทำคลิปสอนเปลี่ยนกรองหน่อยก็ก็ได้ฮะแต่จริงๆกรองผมเปลี่ยนมานานมากแล้วผมผมไปใส่กรองผ้าผ้าแดงเฮอริเคนนะฮะ ใส่ใส่มานานแล้วตั้งแต่ออกรถเลยมั้ง แล้วก็กลายเป็นว่าไม่รู้มันจะเปลี่ยนทำไมอ่ะมันยังดีอยู่ แต่อาจจะเป็นถอดมาล้างถอดมาเป่าก็ได้เดี๋ยวผมดูก่อน จะทำคลิปสอนเปิดให้คือไม่ยากอะแต่ว่าคันเนี้ยถ้าคนไม่เป็นจริงๆอ่ะมันต้องยกแบบ ชุดเอ่อ เขาเรียกอะไรชุดสีอะชุดไฟเบอร์ตัวเนี้ยที่มันครอบถังอยู่ จะไม่ยกขึ้นมาเพราะว่ากองคันนี้มันอยู่กลางตัวรถพอดีเลย มันจะทำให้ล้วงยากนิดนึงโอ้โอ้โน มาเบียดอะไรกันช่วงนี้ พอมันอยู่กลางตัวรถอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้ล้วงยากต้อง ต้องใช้อุปกรณ์ในการเปิดนิดนึงแต่เปลี่ยนเปลี่ยนง่ายนะเปลี่ยนเปลี่ยนง่ายมาก แล้วก็เออล่าสุด เมื่อวันพุธ ที่ผ่านมานี้ผม พยายามลองเปลี่ยนสายคันเร่งที่ผมมีอยู่ แล้วเผอิญสายมันอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้เพราะชุดตัวสายมันอ่ะไอ MT-15 มันเป็นชุดแบบ ประกับแบบพิเศษหน่อยมันไม่ใช่ใช้ประกับแบบว่า ใช้ท่อตัว L ของมันนะ ล็อก อืม มันต้องเป็นแบบว่าหัวแบบนี้รับของมันเลยถ้าจะทำจริงๆก็คือต้องเปลี่ยนประกับทั้งตัวเลย ก็เลยเล็งของโดมิโนไว้ อาจจะเปลี่ยนเป็นประกับโดมิโน โดมิโนแท้นะครับประมาณ สองพัน พันสองพัน ประมาณนี้ แต่ก็ดูก่อนว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมเพราะจริงๆรู้สึกว่าทำเยอะแล้วมากๆก็คือ พักหลังเน้นเก็บตังค์ไปเที่ยวดีกว่าเอามาลงกับรถเยอะแล้วบางที อย่างว่าเราใช้งาน บางอย่างที่เติมมาก็มันไม่จำเป็นต้องใช้ อย่างที่แต่งๆเติมมานะ ก็เลยคิดว่าจะไปติดแล็กดีไหมนะขนของขนอะไรได้สบายด้วย โอ้ผู้สาวผู้สาว โอ้นี่เขามากันโอ้เขาอัดสามไปขี่เวฟพันหนึ่งอันตรายมากเลย รถตำรวจถึงก็กดถึงก็เบรกแล้วเมื่อกี้เขาถึงก็แซงขึ้นไปเลยฮะ โอ้ผู้สาว ว่าครับ ต่างคนต่างกลับบ้าน โอเค เริ่มขับคล่องขึ้นเยอะ แล้วก็อย่างผมไม่ค่อยใจเรื่องไม่ใช่ดิผมไม่ค่อยมั่นใจเรื่องยางหน้าตัวเองนะมัน พอดียางหน้าผมมันแบบว่า มันเป็นยางเก่าแล้วมันมีปัญหาอยู่ คือ คือยางตัวเนี้ย ผมเปลี่ยนยางหลังมาใช่ไหมเพราะว่ายางหลังมันตายมั้งมันแข็งมันอะไรเงี้ยแล้วยางหน้าก็เป็นเหมือนกันนะแต่ ว่าจะรอเปลี่ยนสิ้นปีจริงๆอะผมจะรอเปลี่ยนทั้งคู่สิ้นปีแหละแต่เผอิญยางหลังมันแตกก่อน เลยต้องมาเปลี่ยนยางหลังก่อนแล้วยางหน้าเอาไว้แล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจตอนเทโค้งเพราะว่าผมกลัวหน้ามันไถ ยิ่งฝนตกแบบนี้ด้วยครับ คือไม่มั่นใจในยางของตัวเองครับตอนนี้ยางหน้า โอเคใกล้ถึงแล้ว มองยากจริงๆมองมองยากมากคือที่ฝุ่นที่ดินคือรถยนต์ เหยียบแล้วดีดน้ำขึ้นมามันเป็นฝอยเป็นฝอย ต้องเอามือนี่เช็ดกระจกหน้าเลย มีใคร เป็นสายคอมพิวเตอร์ไหม แบบว่าสนใจคอมพิวเตอร์เล่นโกงเล่นเกม เพราะคิดจะทำคอมคิดไม่ใช่เด็กคิดจะทำแบบคลิปรีวิวคอมตัวเอง เพราะว่า นั่นไม่มีคลิปจะลงแล้วคิดไม่ออกว่าจะลงอะไร สงสัยจะได้รีวิวนู่นนั่นนี่ไปทั่ว คอนเทนต์ที่ผมคิดไว้มันต้องใช้เวลาบางทีแบบ พอเราไม่มีเวลาแล้วเราก็ ทำอะไรไม่ ไม่ค่อยได้อะตามที่คิดไว้ เอาตรงๆนะ ผมเลยคลองสามมาแล้วเว้ย ผมว่าผมคุยเพลินจนผมเลยเลยอ่ะเลยมาเยอะเลยอ่ะเลยมาจนแม่งเลยคลองห้ามาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยแบบนี้ก็มีเว้ย ตายตายตายกลับรถก่อน โอ้สงสัยต้องขับรถกลับรถก่อนอ่ะเพราะว่าโอ้โหออกมาทางด่วนแล้วอ่ะ โอ้ยแย่แย่แย่แล้วมาเจอรถติดตรงนี้ โอ้ยแย่เลย คุยเพลินนะคุยเพลินว่าแล้วทางมันแปลกๆมันเลยน้อยคือผมไม่ค่อยได้มาทางนี้บ่อยๆนะแต่ว่า ไม่ได้ขับไม่ได้ขับเล่นแถวนี้บ่อย ลืมเลยอะ โอเคหลังจากนี้ผมก็คงจะตัดก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป อาจจะเปิดเป็น time-lapse บางช่วงอะไรอย่างเงี้ย ขี่รถกลับไปอาจจะตัดเป็นช่วงๆโอเคฮะ ก็ไว้เจอกันขากลับเลยทีเดียว ก็ เรื่องที่จะบ่นผมก็คงมีเท่านี้ถ้าจะถ่ายนานกว่านี้ผมว่ามันจะนานเกินไปหน่อยพอดีผมขับรถเลยมาด้วยโทษที ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะโชว์แล้วกันว่า <laughs> ติดฝนมุดรถติด เฮ้ยเลยได้ยังไงวะเนี่ย โอเค ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะถ้างั้น ไม่ไหวแล้วฝนตก ผมต้องไปเอาของเลยโอเคมันจะมืดไปหน่อย ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์กระดิ่งแจ้งเตือน everything ทุกอย่างอะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่กูพูดกี่รอบแล้วเนี่ย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าของจริง สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ